ตรงไหน มันไม่ได้ปล่อยอะไรมาให้ในบ้านคุณหรอกค่ะ แต่ว่ามันไปปล่อยอยู่ตรงไหน Power Generation Station นั่นเอง มันปล่อยมาตั้งแต่ต้นทาง ยิ่งคุณใช้ไฟเยอะ แสดงว่าต้นทางต้องผลิตกระแสไฟฟ้า
สวัสดีครับ พอดีไปซื้อเครื่องปริ้นมาแล้วเลยซื้อปลั๊กใหม่มาเลยเพราะว่าปลั๊กข้างล่างที่เสียบกับคอมมันไม่พอนะฮะสายมันต้องซื้อดูเพิ่มเลยไปซื้อมาปลั๊กมาเพิ่มแล้วก็สั่งของไปหลายอย่างด้วยจะได้ใช้เครื่องปริ้นวางอยู่ที่พื้นเดี๋ยวค่อยแกะนะครับเดี๋ยวขออันนี้แป๊บนึง โอ้ยาวมาก อ้าว โอเค ตามสภาพรกมากเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมสายมันรกเพราะว่าไม่มีตรงช่องเก็บไฟหรือรางเก็บไฟอย่างเงี้ยครับ เก็บแล้วมันก็ต้องถอดลำบากอยู่ ต้องถอดปลั๊กข้างใต้ด้วย เดี๋ยวเก็บสายแป๊บนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปแกะเครื่องปริ้นต่อโอ้ยใหญ่มาก เครื่องปริ้นนี้พ่อซื้อให้นะครับเพราะว่าที่บ้านไม่มีก็เลยแบบ ขี้เกียจขอเพื่อนด้วยมันลำบาก อ๋อคู่มือ เห็นเขาบอกต้องอ่านมีภาษาไทยด้วยโอเค อันนี้อะไรวะตัวลง driver อันนี้ เสียบเข้ากับคอมอันนี้เสียบกับปลั๊กโอเค อ๋ออันนี้คือสี นะครับนี่คือสี เดี๋ยวช่างก่อนผมไม่อะไรหรอกเดี๋ยวใส่ไปนี้ก่อน กล่องโคตรใหญ่แต่ ตัวมันเครื่องเล็กจังเลย ตอนนี้ 4:20 แล้วเดี๋ยวผมมาแกะแล้วตั้งโต๊ะไว้ก่อนเดี๋ยวขอไปเรียนต่อนะครับ โอเค นี่เอาแล้วเปิดนี่ไงวะ อ๋อนี่ โอเค อุ้ยขออภัยครับ โอเคพอดีเป๊ะ โอเคเดี๋ยวเอาลังกลับ เดี๋ยวเอาเนี้ยไปทิ้งเอ้ยอันนี้อาจจะไม่ทิ้งอาจจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าลังมันเป็นใช้เป็นประกันได้นะครับประกัน2 ปี อ๋ออันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับไอ้นี่ชีทของพี่ปี2พี่ของพี่รหัสไม่ใช่ของพี่ปี2ของพี่รหัสผมเพิ่งไปเอามา โอเค โอเคหลังเรียนเสร็จนะครับจะมาทำต่อมาทำเรื่องปรินเตอร์ต่อ ขอดูคู่มือแป๊บนึงใส่กระดาษในถาดใส่กระดาษ อันนี้เหรอ อ๋อนี่ไงมันคือเป็นที่ใส่กระดาษนะใส่พวกกระดาษนี่นะครับเพื่อมันพิมพ์อ๋อมีบอกด้วยว่ากระดาษคว่ำ เดี๋ยวนะ โอเค ปรับระดับได้ถ้าอย่าเอากระดาษเท่ากันนะครับ ปรับตรงไหนเนี่ย อ๋อต้องบีบตรงนี้นะครับ มี C A5 อ๋อ AC คือสุดนี้โอเคมันก็บอกให้เป็น AC แล้วก็ AC เพิ่งได้มา อ๋อ นี่คือได้ โอเค ต่อไปขั้นตอนที่3เชื่อมต่อสายไฟ อ๋อ ตรงนี้ โอเค แล้วก็เสียบปลั๊ก โอเค นี่เปิดเครื่อง ให้ตั้งค่าเหรอ Please okay นี่2020เดี๋ยวนะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนเดือนกันยากันยาที่เดือน10กันยาเดือน9นี่คือเดือนอะไรวันที่30 time เวลาตอนนี้6 โมง 6 โมง 3 นาที 3เดี๋ยวนะเอา3ไปเลยเพราะมันครึ่ง Filling the tank open cover เดี๋ยวนะ เติมแทงหมึกด้วยหมึกที่ให้อ๋อให้มาในกล่อง อย่างนี้โอเค เอาสีดำก็แล้วกันเอาตัว อันใหญ่สุด สีดำใหญ่สุดเลยนะเนี่ย โอเคแล้วไป กินสีระวังด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังผมเกือบแล้วเกือบทำหกแล้ว โอเคไม่ค่อยแก่ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ขอเติมสีเป็นนึงนะคิดว่าน่าใช้เวลา วันนี้มีของมาส่งนะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บทีละอย่างก่อนดีกว่า แต่เห็นเตียงผมไม่ต้องแปลกใจนะ เพิ่งตื่นนอนหลังกลับมาจากเรียนก็นอนแล้วก็ไปรับไปเอาของแล้วก็มาถ่ายนี่แหละ อ๋อนี่ มันต้องฉีด เป็นปลอกปากกานะครับของ Apple Pencil เดี๋ยวไปมาใส่ก่อน อันเก่าผมตรงนี้มันขาดแล้วก็เลยไหนๆก็ถ้ามันขาดก็โอกาสหาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยอยากได้ตัวนี้นานแล้วตอนแรกของมันหมด โอ้โหกว่าจะถอดได้ อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ ไม่รู้จัก อันนี้ใส่ นี่ใครรู้วิธีใส่ปลอกปากกาง่ายๆนะครับก็ทักเมนบอกกันได้นะ ผมไม่รู้วิธีใส่ให้มันง่ายๆไง ง่ายดีอย่างนี้เร็วสุดแล้วอันนี้คือใส่นี่อ่ะเจอเฮ้ยเอาชิบหาย ไม่รู้มันคืออะไรใครรู้ก็เมนได้นะผมไม่รู้มันไปทำอะไรแต่ผมไม่ใช้แล้วกัน ใช้แค่เนี้ยสวยนะครับมันมีสีอื่นด้วยแต่ผมชอบสีดำแต่คิดว่าใส่กับเคส iPad ไม่น่าได้ใช่ไหมโอ้ยไม่ได้ไม่ได้แต่เห็นเดี๋ยวผมไปสั่งเคสใหม่ทางร้านเขาก็ได้เพราะว่ามันมีตัวใหม่ที่ใส่กับไอ้นี้ได้อยู่ปอกปากกาแต่ทำไมรู้สึกตรงนี้มันไม่แน่นเลย ชิ้นต่อไปเดี๋ยว โอ้โหมันมาเป็นกล่องเงี้ย จะพังไหมเนี่ยเมื่อกี้ตอนเอามารู้สึกมีเสียงอยู่ คู่มือภาษาไทยมีไหมไม่มี อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ อ๋อมีรีโมทด้วย มีปลั๊กนั่นนี่คืออะไร อ๋อไอตัวนี้คือน้ำหอมอันนี้คือที่ตวงน้ำนี่ใส่ได้เท่าไหร่วะเนี่ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมอยู่แต่ไม่ใช่กลิ่นที่ผมชอบเท่าไหร่แต่มันก็ได้อยู่อะโอเคเดี๋ยวคืนนี้ได้ใช้แน่นอนเพราะว่าอยากลองใช้มานานอันนี้ก็ทิ้ง ตัดทำไมตั้งนาน เฮ้ยมีของแถมด้วย มีของแถมให้นะเป็นผ้าเป็นหน้ากากน่ารัก อันนี้ผมสั่งเยอะหน่อยผมสั่งเป็นไอ้นี่ผ้าไม่ใช่ผ้าเขาเรียกอะไรทิชชู่แอลกอฮอล์เอาไว้เช็ดพวกนาฬิกาผมอย่างนี้นะ เช็ดพวกนาฬิกากับเช็ดโทรศัพท์นี้เพราะผมเช็ดกับผ้ากับน้ำมันไม่คิดว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แล้วก็ ฉันวางหนังสือฉันวางพวกปากกาแล้วก็ อุ้ยเขาแถมอะไรอีกอันสมุดเหรอเล็กๆน่ารักเอาไว้จดอะไรก็ได้น่ารักดี ผมสั่งปากกาไปด้วยของ มันคือของมูจิอะเนาะถ้าจะไม่ผิดหัว 0.5 ด้วยอยากได้มานานแล้วใช่ป่าวะมันเหมือนของมูจิแต่มันก็ไม่เหมือนมันเหมือนก็ไม่เหมือนทีเดียวเอาผมขออันนี้ก่อนแต่หัวเป็นแบบที่ผมชอบอยู่นะใครรู้บอกได้นะผมไม่รู้หรอกว่าของมูจิไหมผมไปสั่งจากร้านเขาอีกทีนึง นี่ดูคุ้มสุดเลยเนี่ยกล่องใส่ปากกาเนี่ยแหละเดี๋ยวไหนๆผมก็ไม่ต้องใส่กล่องเนี่ยเอาออกมาให้หมดเลย อ๋อมันติดแผ่นนี้อยู่ ใส่ปากกาตรงนี้ก็ได้ความจริงเนี่ยครับ ใส่ได้พอดีแต่ได้เยอะด้วยความจริงอ่ะผมใส่ช่องนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวได้มีซื้อปากกาเพิ่มอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอ ทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ขอไปจัดก่อนนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อผมไปเติมผมไปเอาน้ำมาพอดีนะครับ เยอะอยู่ จากนั้นก็จะใช้ ยังไง โอเคประมาณไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่เคยได้ยินบอกเขาบอกว่าใช้น้อยๆผมดันใส่ซะเยอะเลย ลองดู ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก สี อ๋อมี2ระดับ อ๋อนี่ก่อนเลย อ๋อนี่ไงออกแล้วออกแล้ว กลิ่นเหมือนไอ้นี่แบบถ้าใครสำหรับคนที่เคยไปโรงแรมอ่ะ เหมือนกลิ่นแบบพวกห้องน้ำหรือแบบบางโรงแรมบางที่เฉยๆถ้าใครเคยไปเที่ยวอ่ะกลิ่นหอมกลิ่นหอมแต่เดี๋ยวผมค่อยไปซื้อกลิ่นอื่นมาเดี๋ยวใช้กลิ่นนี้ไปก่อนอันนี้คืออะไรวะ High High Low น่าจะปล่อยนี้เยอะๆมั้งหอมหอมโอเคผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมขอไปพักก่อนไม่ไหวแล้วสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวนั่งทำการบ้าน drawing ก่อนยังไม่ได้เริ่มทำเลยเดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วตอนนี้ก็ดูไลฟ์พี่เอกไปด้วยไปเดี๋ยวไปทำกันก่อนนะครับผม
หรือถ้าพูดถึงในบริษัทขนาดใหญ่หรือว่าใน factory ขนาดใหญ่ routine maintenance มันคือการตรวจสอบเป็นที่เป็นกิจวัตรอยู่แล้วที่จะต้องทำหรือภายใน1ปีในรอบ1ปี
เออนี่เพิ่งรู้
แต่พวกนั้นเยอะแหละของเรายังเจอแค่คนจีนกับคนไทยส่วนมาก
สวัสดีครับ ตอนนี้กลับถึงบ้านแล้ว ก็เพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ความจริงกลับมานานนะแต่ว่าไม่ได้อัดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเตรียมนอนแล้วดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวขอไปทาครีมอะไรนิดหน่อยแป๊บนึงแล้วกัน โอเค ตอนนี้เกือบตี 3นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเรียนตอน 10 โมงเรียนพิเศษนะ แล้วก็ เรียน drawing เดี๋ยวไปเรียนก่อน เอ้ย เดี๋ยวไปนอนก่อนจะได้ตื่น เดี๋ยวตื่นไม่ทันนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับ เพราะว่าเรียนตามไม่ทันแล้ว แล้วก็คะแนนแย่มากนะครับช่วงนี้แล้วเจอกันนะผม ฝันดีครับทุกคน โอเค ถึงบ้านนะครับ เพิ่งกลับถึงบ้านเพราะว่า เลิกเรียนตอนประมาณบ่าย 3กว่าๆทำแลบเสร็จฮะแล้วก็ไปแมคโครกับเพื่อน เพื่อนจะไปซื้อของนะเลยไปซื้อของกับเพื่อนด้วย แล้ววันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะครับ เดี๋ยวขอไปแกะก่อน สั่งของเลยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วผมสั่งอะไร แต่อันเนี้ยแน่ๆว่าสั่งโต๊ะโต๊ะผมจะนั่งเขียน บน ที่นอนนะขี้เกียจนั่งเขียนตรงหน้าคอมก่อนอื่นฉีกเลยได้ปะ ได้มาแล้ว สวยๆเป็นกระเป๋าใส่ปากกานะผมอยากได้อันใหม่เพราะอันเก่ามันเริ่มไปแล้ว อันนี้ก็ ปากกาไฮไลท์นะผม จุด แหมน่ารักเอาซะไม่อยากแกะเลยเว้ย อันนี้สีเข้มขอลองไฮไลท์หน่อยดีกว่า มันไม่ได้เป็นแบบลงเข้มเนาะมันเป็นแบบจางๆนะครับ แต่อย่างน้อยก็แบบว่าเวลาอ่านน่าจะเห็นได้ชัดมากกว่าถ้าแยกสี ยังไม่ทันได้ใช้ได้หลุดแล้วเหรอฮัลโหล เอ้า เคมได้ปะเนี่ย นี่ไง อ๋อเราต้องดึงขึ้นแล้วก็พับเก็บอ๋อ มันจะเป็นแบบนี้นะครับแบบว่า ขึ้นแล้วกดลง สองข้าง มันจะแน่นก็โอเค อ่ะทำไมมันง่อยอย่างเงี้ยล่ะลูก อ๋อมันติดตรงนี้ด้วย ทำไง มานี่กันนี่นะครับ อันนี้จะเป็นตรงเนี้ยจะเป็นตรงวาง iPad ก็ได้อันนี้วางปากกาอะไรก็ได้อันนี้เหมือนวาง ดินสอธรรมดาปกติอันนี้ก็วางแก้วน้ำมันวางได้หลายผมชอบดีเลยสั่งมา เดี๋ยวผมขอไปจัดแป๊บนึงรกเหลือเกิน ได้แล้วครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีตรงช่องนี้ เอาไว้ใส่ปากกาถ้าปากกาเราเยอะเกินใส่ไฮไลท์ตรงนี้แทนได้ผมจะได้ไม่ต้องนั่งบนนี้แล้วผมจะได้มานั่งทำที่เตียงมากกว่าแต่ที่มันก็ไม่ใหญ่พอไป อาจจะต้อง แต่ไม่เป็นไรลองใช้ไปดูไปก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปหาอะไรกินแล้วก็ขอพักยาวๆนะผมเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนึง อ๋อไม่ได้เหรอยาวไปเหรอ อ๋อถ้าจะอ๋อถ้าต้องใช้อย่างนี้เอาก่อน โอเคครับ หลังถ่ายไปตั้งนานแล้ว เราเพิ่งมากดอัดใหม่ โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนกันหลังจากแกะกล่องอะไรไปเยอะ แล้วก็แต่เห็นตรงนู้น ผมเพิ่งกินข้าวไปอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไอ้พวกนั้นค่อยไปเก็บทีหลังนะครับผม ขอบคุณที่ทุกคนรับชมจนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า